Hot Sport สวัสดีครับ ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนัดที่ สอง แซงเอเตียนพบกับโอแชร์บอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาสตาร์เซฟรัวกีชา เวลาเที่ยงคืนตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับ แอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย แอด Hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับ และสำหรับกิจกรรมยอดเซียนครั้งที่หนึ่งนะครับลุ้นเงินรางวัล ห้าพัน บาททุกวันเลยนะครับผมสามารถติดต่อรับรายละเอียดนะครับตามไลน์แอดมุมขวาบน แอด Hotspot ได้เลยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมปราสกาดูปาร์พาทีมบุกไปเสมอกับโอแชนในนัดที่หนึ่งด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยเกมดังกล่าวออกนำไปก่อนแต่โดนตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งหลังนัดนี้จะไม่มีติโมตีโกโลเจซัสที่เจออาการบาดเจ็บแต่ข่าวดีคือเอเลียกิมมองกาล่าพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งทำให้นัดนี้นะครับทางทีมอาจจะใช้แบ็กสามตัวเหมือนเคยนะครับหลังจากนัดก่อนปรับมาเล่น back four นอกจากนั้นยังได้ไอเมนมูเอฟเฟกกลับมาช่วยทีมอีกรายช่องมาร์คฟูกองเอาตัวรอดไม่แพ้ในนัดแรกหลังจากตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายเกมทำให้นัดนี้ยังคงมีสิทธิ์ได้ลุ้นตั๋วไปเล่นอีกเองนะครับความพร้อมยังคงพลาดใช้งานอเล็กเซอร์ซองที่บาดเจ็บรวมไปถึงอียาดโมฮัมเหม็ดยังไม่พร้อมรบแต่ทั้งสองคนก็ไม่ใช่แกนหลักของทีมอยู่แล้วนะครับโดยการแถลงข่าวของกุนซือระบุว่าทุกคนฟื้นตัวดีแม้กรำศึกหนักมาตลอดทั้งปีเกมแรกแซงเอเตียนทำได้ดีนะครับออกนำก่อนแถมมีโอกาสชนะแต่ไม่เด็ดขาดก่อนที่จะโดนทีเด็ดนะครับของโอแชร์มาตีเสมอในช่วงท้ายเกมนัดนี้พิจารณาว่าเลสแวร์น่าจะเหนือกว่าทั้งการเล่นในรังและสภาพความพร้อมของทีมที่พร้อมรบมากขึ้นนะครับแม้จะเจองานไม่ง่ายเหมือนในเกมแรกแต่พวกเขากลับมาเฝ้าบ้านบวกกับเสียงเชียร์น่าจะบดทีมเยือนได้อย่างสนุกทีเด็ดของแซงเอเตียนนะครับยังมีมากกว่าเบียดเข้าป้ายได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้แซงเอเตียนเอาชนะโอแชร์ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับคิดว่าบอลเพย์ออฟลีกเอิงฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นคนเข้าป้ายนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ